สวัสดีค่ะ วันนี้ขยันเที่ยวชาแนลพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ คุณผู้ชม วันนี้เราไม่ได้พาไปดูบอนสีนะคะ เราพามาดูนาข้าวที่พัทยาค่ะ นี่สวยมากคุณผู้ชมค่ะ นี่กำลังออกรวงเหลืองอลามเลยแล้วเยอะมากสวยจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดินมานี่ เดี๋ยวเนี้ยหลวงสวย
นี่นาข้าวของพัทยานะคะ คุณผู้ชมดู เยอะมาก เยอะมาก นู่นนู่นเจ้าของสวนนานะคะ ที่เห็นอยู่รำไร <laughs> เขาพามาดูนาเขาค่ะคุณผู้ชมดู เยอะมากแล้วก็รวงใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชมดู โอ้รวงใหญ่สวยๆเลยดู อันนี้ข้าวหอมมะลินะคะ คุณผู้ชม พอพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเจ้าของนาเขาก็จะเกี่ยวแล้วแบ่งเอาไปให้หนูกินนะ นิ่มมาก ข้าวของเขานิ่มแล้วก็หอมมากยิ่งต้มข้าวต้มนะอืมสุดยอดค่ะนี่ อยู่ที่พัทยานะคะ คุณผู้ชมหลายสิบไร่มากๆเลยนะคะ นี่ นี่เจ้าของนาเขาชวนมาเที่ยวนาเขานะคะ คุณผู้ชมดู เยอะมากบรรยากาศ เห็นแบบนี้คิดถึงบรรยากาศต่างจังหวัดเลยนะคะ คุณผู้ชม ดูดู สวยมาก
มาทางนี้นะเนี่ยหลวงไปปั้นเลยแหละทางเนี้ย
นี่ดู เหลืองอลามเลยใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ คุณผู้ชมดู นี่นี่ดูรวงของเขาดิ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้ว ผลผลิตดูเยอะมากนะ หลายสิบไร่มาก
คอยทางเนี้ยหลวงสวย
โอ้โหเฮียสวยมาก อันนี้หวานเหรอ
หวานด้วยมือ
โอ้โห นี่คุณผู้ชมมาดู นี่สวยมาก ดูดู รวงใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิ รวงอ่ะยาวประมาณคืบกว่านะคะ คุณผู้ชมดู แน่นๆแบบนี้เลย นี่ข้าวหอมมะลินะคะ คุณผู้ชม
มีนาด้วย
นี่ สวยมากๆเลยดู อ่ารอบๆนาเขาก็จะมีบ้านคนปลูกอยู่นะคะ นี่ สวยมากยาวไปถึงนู้นเลยนะคุณผู้ชม ดูรอบๆก็จะมีบ้านคนอยู่นะคะ นี่ นี่ บรรยากาศดีจังเลยคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห นี่นี่พามาดูพามาดู อือหือ บรรยากาศดีจังเลย เขาหว่านเองนะไม่ใช่นาดำนะคะ คุณผู้ชม แล้วต้นข้าวก็ใหญ่มากนี่ ให้ดูต้นข้าวนะคะ คุณผู้ชมดู ต้นใหญ่มากๆเลยนะ นาดำนะไม่ใช่นาหวานนะ แต่ว่าต้นใหญ่มากดู แข็งแรงมากด้วยนะคะ คุณผู้ชม โอ้โห
ที่ว่าเข้าไปดูว่าเข้าไปนี่ดิเข้าไปข้างในนู่นดิ
มันมันทะลุถึงกันเหรอเฮีย
ไหน
ค่ะก็หลังจากที่พาไปดูนาข้าวมาแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะจ้าพี่น้องจ้า